นะตอนนี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ไปหมดแล้วนะฮะส่งแต่สืบนอกเครื่องแบบกระตอกง่อยๆมาถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปไว้อย่างนี้เนี่ยตอนนี้คือใคร
พี่น้องคนไหนอยากจะไปไล่ประยุทธ์นะคะต่อแถวมาได้เลยตอนนี้คุณตำรวจปิดกั้นไม่ให้เราผ่านโดยไม่แจ้งเหตุผลบอกว่าเรามันจะผ่านพระราชฐานแต่เรายืนยันแล้วว่าเราจะไม่เปิดเครื่องเสียงและเราไม่ได้เปิดเครื่องเสียงมาตั้งแต่ต้น เหตุผลอะไรที่คุณตำรวจจะต้องปิดถนน
ถนนสาธารณะไม่ให้ผ่านนะครับสงสัยเป็นถนนบ้านพ่อ นี่ก็อ้างว่าเพราะมันผ่านบ้านพ่อก็เลยไม่ให้ขับผ่านก็ต้องถามว่าถนนเนี้ยมาจากภาษีประชาชนหรือมาจากเงินพ่อมึงนะครับผม นะฮะต่อให้ถนนนี้มันจะตัดผ่านบ้านพ่อมึงหรือว่าบ้านใครเนี่ย มันก็เป็นถนนสาธารณะมาจากภาษีประชาชนทุกคนขับผ่านได้ มันเรื่องของเขาไอ้แม่เย็ด
ตามสมบัติควรดีไหมอ่ะ
ผู้กำกับครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมถนนนี้มาสร้างมาจากภาษีใครครับ ถนนนี้สร้างมาจากงบประมาณจากไหนครับ
เรามาคุยกันเรื่องเราไม่
ไม่นั่นแหละผมถามไงว่าถนนเนี้ยภาษีใคร ถนนเนี้ยภาษีใครพี่ ประวรภพสุนทรเลขา ประชาชนมีคนถามในไลฟ์ฮะถนนนี้ภาษีใคร
ใส่ชุดกากีมีดาวบนบ่าคิดว่าทำอะไรก็ได้หรือไง
ถามไม่ทราบว่าทางตำรวจเนี่ยชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะตอบได้ไหมว่าถนนนี้ภาษีใคร
มีดาวมีกี่คนก่อน
ตอนนี้เงินใครสร้าง
ทางที่ผ่านมันก็ผ่านอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์นี้เสือกไม่ผ่าน
นะตอนนี้เงินใครสร้างแล้วเงินเดือนพี่เงินใคร
ไปไหนกันหมด
เรื่องนี้นี่แหละพี่ ทำไม
ไล่ประยุทธ์โนไม่ใช่ไล่ตำรวจสักหน่อยมาทำมีปัญหาสารแหน่
อธิบายประชาชนมานี่ชื่ออะไรสุเจตบุญคง นะครับอันนี้คำถามจากคนในไลฟ์คำถามจากคนในไลฟ์ ผมถามทำไมผ่านไม่ได้ถนนนี้มันถนนบ้านพ่อพี่เหรอ ถนนพ่อพี่ตัดเหรอก็เราประสบมาทั้งนั้น แล้วไงคุณเป็นเทวดาหรือยังไงต้องใช้ราชาศัพท์เลยไหม
มีดาวอยู่แล้วหรือติดมาจากบ้านหรือยังไงเนี่ย และไอ้คนมีดาวก็ไปอยู่ข้างหลังเนี่ย ไมโก้กับเขาว่าไกลจังอ่ะ
ไหน
มีดาวแต่ไม่มีความเป็นคนอันนี้ก็ไม่เอานะคะ
แล้วเมื่อกี้ผมถาม บอกมียังมีหน้าบอกผมถามว่าถนนหน้านี้บ้านพ่อพี่ตัดเหรอ ผมถามว่าถนนเนี้ยพ่อพี่ตัดหรือยังไงเป็นถนนส่วนตัวหรือยังไงนี่เป็นถนนหลวง ตอบก็ตอบไม่ได้บอกยังมีหน้ามาบอกไอ้ผมระวังคำพูด มึงเป็นใคร นะต้องพูดราชาศัพท์เลยไหม ไอ้ประวัติภพ แม่เย็น นะฮะ
แล้วเราไม่เอาคนมีดาวมายืนข้างหน้าแล้วคุยกัน